อ้าย
ตัวนี้5 เมตร
5 เมตร
กว้าง2 เมตรยาว5 เมตร
โอ้ อันสีนี่มีซ้ำนี่เนาะเพราะว่าบอต้าไปสามห้านแล้วพี่น้องเนาะสังเกตเบิ่งแต่ละห้านน่ะมีแต่แบบนี้
โดย ส่วนหลายมีแต่สีแบบนี้
เออ
แต่ต้องเอามาเลย
มันปูได้สองเบื้อง
โอ้มักลายนี่กับปูลายนี่มักลายนี่กับลายนี่โอ้
มักลายได้ก็ได้มักลายนี่กับปูลายนี้ แม่น
ก็หนึ่งเท่าไหร่ก็จะว่ากัน
220,000
220,000รุดแนวบ่ได้บ่
เอา200,000ได้เลย
200,000
เนาะเอานี่เนาะ
เอออันนั้น
เพิ่นจะนี่เลย
ยังเข่าบ้านเนาะเข่าในห้านแม่มิกมีบ่นี่แต่เก่าในห้านเอ้ยน้อย เนาะโดน ยังได้พอเวียด มากสีนั้นบ่เจ้า
ลูกสาวสิมักนั่นอยู่บ่
<laughs> สีชมพูต้อง
เอาไปนอนห่ม นะ
โอ้ยจะไปซื้อไปหันบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังดอกนั่นเนาะ
เวลาอากาศมันร้อนเด้เนาะ
โดยเอ้าสบายดีเด้อเนาะ
พี่น้องเด้อ
พอแรกก็อันนึงเท่าใดเด้เนาะคักให้ได้นอนตามห่มใหม่นี่
แม่นแล้วนั่ง
บ่แม่น
อันหนึงเท่าไหร่
แบบนี้1,100 บาท
โอ
แบบนี้
อัน 100 บาท
้
แบบนี้900 บาท
900
แบบนี้เป็นเงินกีบ520,000
คักอยู่เนาะนอนนุ่ม
มีหลายราคาเนาะ
มีหลายราคาโดย
แต่ว่านอนหลายก็คือเกี่ยวเข้าได้ยามนี่เนาะ <laughs> มื้อนี้แวะมาซื้อสาดซอยมื้อนี้
โดย
สาดน้ำมันนี่แหละอันนี้แหละว่าสาดน้ำมัน อันแบบว่าสาดยางแบบ
สัตว์ยางหรือว่าเอาเป็นแบบนี้บ่
บ่เพิ่นว่าแนวนี้
ก็มี
อันนี้คือสาดน้ำมันแบบตัวแปะๆนี่เนาะแบบปูพื้น
สัตว์น้ำมัน ปูพื้นซีมังก็ได้พื้นแป้นก็ได้
ปู ก้อนนึงได้แหละนี่
อีกก็ว่าข้อหนึ่ง800
เด้อ
บาท
ก้อนหนึ่ง800
ข้อหนึ่งยาว30 เมตร
โอ้ยเฮือนตะนุ่มบ่ฮอดดอกเนาะ
อันนี้แบบเพื่อนบ่ปูตากะโหลนี่ไปปู
ยาว30 เมตร
แม่น
นะ
แต่ว่าเฮือนเรามันปูตากะโลแล้วมีแต่
เพื่อนน้องมีกะโหลเด้
แต่ว่าปูกระโดดแล้วก็ไม่แต่เอาแบบนั้น
ซื้อแบบนี้ อันนี้นั่นจักเม็ดก่อนสะอ้าย
ตัวนี้5 เมตร
5 เมตร
กว้าง2 เมตรยาว5 เมตร
โอ้ อันสีนี่มีซ้ำนี่เนาะเพราะว่าบอต้าไปสามห้านแล้วพี่น้องเนาะสังเกตเบิ่งแต่ละห้านน่ะมีแต่แบบนี้
โดย ส่วนหลายมีแต่สีแบบนี้
แต่ต้องเอามาเลย
มันปูได้สองเบื้อง
โอ้มั
มักลายได้ก็ได้มักลายนี่กับปูลายนี้
กลายนี่กับปูลายนี่มักลายนี่กับลายนี่โอ้
แม่น
ก้อนหนึ่งเท่าไหร่ก็จะว่ากัน
220,000
220,000 ลดแน่บ่ได้บ่
เอา200,000ได้เลย
200,000เนาะจังซั่นเอาจักสองก้อ
โดย ครับค่าประจำ
โดย เอาจักสองก้อซั่น
เอาสีอะไรเนี่ยเราพอได้
โดย
เอาสีนี่แหละ
เลย
แล้วเอาสีคือกันเนาะ
แม่นเอาสองก้อเอาสีแบบ
อันเดียวกันแล้วเนาะ
เอามันคือกัน
เดียวกัน ง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ มาแวะซื้อเครื่องเนาะขึ้นไปเฮือนสตาร์บ่าวนุ่มแล้วคือเก่าพี่น้องเอ้ยจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทาง
เอาอย่างเดียวป่ะ อย่างเดียว
ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชม
แม่นแล้วเนาะ เบิดนี่บ่บ่ตาเฮา
ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแห่งใจแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเบิดเท่านี้แหละ ว่าเมื่อวานนี่มาเอาน้ำเพิ่นกระบะนึงล่ะ
โดย
<laughs> แต่ว่าสิมีก็ ญาติอันที่นอกที่นอนพู้นแหล้วบาดนี้
บ่ตาข่อยสิเอาตัวนี้เมื่อปูให้ลูกข่อย
ไม่หยังอันนี้นะ
พูดว่าเนี่ยปูที่นอน
เดี๋ยวปูที่นอน โอ้ยเนาะ
ขนาดแนวปู
เอ้านุ่มไหน
ตัวนี้เป็นท็อปเปอร์ปูทับสนอน ปูทับที่นอนนุ่ม
อันตัวนี้ราคาเท่าไหร่ก็
ตัวนี้ ไล่ให้เป็นเงินกีบอันเป็นอันนั้น เป็นเงินบาทละ2,000 บาท
โอ้ทำเงินบาท2,000 บาทราคาเดียวเนาะกับตัวโอ
ราคาเดียวโดย ตัวนี้เป็นพับครึ่งตัวนั้นเป็นตอนเดียว
้
ขนาดซ้ำกัน6 ฟุต
แต่ว่าถ้าว่าอยากพับได้เลยแม่นตัวนี้ถ้าว่าแบบมักแบบบ่พับเลยตัวนั้นเนาะ
อยากพับแม่น
เอาอาจจะได้ชื่อซอยอีดอกเนาะ
โดย
เพราะว่า มื้อนี้เงินยังบ่พอพี่น้องเนาะอย่าติดหนี้ไว้ก่อนตัวนั้น
โดย
แต่ว่าทีแน่ๆกระจายเพิ่นตัวนี้ก็ได้เนาะ พอดีเป็น400,000เนาะ นี่บัด โอ้ยขอบใจละลายได้เด้อ
เลยขอบใจ ใจขอบใจ
โดยปะจะเฮาเนาะ เดี๋ยว ไปซื้อ ยังหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โดย สิบ่ปิวบ่ บ่ปิวดอกเนาะ พอดีกำลังเรียนพอดีเลย มีคนจองแล้วบ่ น้ำเลย
ยัง
อันแพ็คแม่ได้แพ็คน้อย ฮะ
14
14
ไล่รุ่นเนาะ
14 โทรศัพท์ก็อยู่พู้เนาะเบิกก่อน เงินกี่พอเพิ่นอยู่บ่ก่อนนี่
เดี๋ยวจะแพ็กก่อนบ่ตา
14 โอ้ แอคชั่นเอาจัก50แพ็ค พอบ่ ถ้าบ่พอแล้วก็เอาซ้ำนี้
พอยังไล่หุ่น
ยังหลายว่ะ
แก้วบ่อยู่หั่น
พอดี
เอาสิยุไปเอาให้ได้
เอา
พื้นเดียวสิ
โดยเนาะเอา50แพ็ค
10 แพ็ค บัตรโมเสือขาดครึ่งนี่ใช่บ่ตา
โอ้บ่ได้
อ๋อเสื้อขาดเครื่องนี่เนาะ
เนาะเบิ่งบอกคนใหม่ก่อนเพราะว่า
เออ
ยังมีหลายน้ำอยู่เลย50แพ็คนะ บ่ถ้าเข้าใจผิดได้นี่เบิ่งเด้อ14เอาจัก20ลงโอ้ย เอาจัก20ก่อนเนาะ
บอกง่ายแล้วเลย
พอแล้วอยู่นี่ก็ได้เอาเช้าอย่าสิเปลี่ยนเอาน้ำส้มน้ำหยางเพิ่มดีนะ
เอาอยู่นี่บ่ เอาเศร้าอ่ะ
เพราะว่า นี่เด้อ
ต้องมีอย่างหลายอย่างได้แบบ
ไป
เวลาแป๊บ
น้ำ
ซี่บ่อย่างบ่โอ้ยบ่ได้เอ้ย
ยังหลายอย่างเลยเบิ่งเลย่
แม นต้อง มีได้ขึ้นเรือนใหม่เนาะ
อันนี้กระจับลงอยู่นี่เลยก็ได้ที่นี่เนาะ
จับปะอย่างนั้นเลย
เบิ่ง
จับลงมาเรียนเบิ่ง ไปยิดเนาะ
ดีสุก
เอาแพ็คน้อยบ่ได้
หน่อยแน่ไงน้ำมันนะว่า เดี๋ยว
เอาน้ำเขียวแค้นเนาะ
เดี๋ยว แดงเด้บัดนี้
คือคนมากกว่าครับไม่เอา
หืม
คนมากกว่าครับ
และ
เอาบ่ยักเนาะ
เนาะ
แม่ภาพ
ถ้าถามค่อยก็เกาหัวยังแงกก็แล้ว
ได้ยังไงแล้ว1 2 3
น้ำแดง
อยากได้น้ำแดง
หอยน้ำแดงมันเอาน้ำแดง
เนี่ยอยู่พื้นนั่น
โอ้มันจกบ่ได้ของเพิ่นควบนะ
เนี่ยผมมีน้ำแดงนั่นน้ำแดงอยู่นี่
แบบนี้
มีคนขาลอยเลยเนาะ
ตาเพิ่นเอาให้ก็ได้
โอ้น้ำแดง ครับ
เดี๋ยวอยากได้แพ็กกันตัวน้อยนะมันจังคู่กัน
น้อยกับนี้
นี่
มา
ง่าย อันนี้โอ้ ไปเอาตัวนี้นี่ มันบ่อยากเหมาะปานใดในการขึ้นเรือนใหม่ฮะ
แท็กซี่ส่งนี้
อ๋อแล้วเพิ่นเอาลงให้ดอก แพ็ครอเวีย
เนาะเอานี่เนาะ
อันนั้น นี่ ทางได้ 18
18 แล้วอ่ะ
แพ็ค
18นั่นเลย
บ่พอเลย
บ่พอเอาซ้ำนี้ก็ได้ บ่พอเอาซ้ำนี้ก็ได้ป่ะ
นี่วะ
เอาซ้ำที่มันมีแหละ
ได้18เอา18
แต่ก็เอาน้ำแดงลงให้แน่จ้ะน้ำแดงแพ็คน้อย โอ้ โหเนาะอยู่ลมบ่ เด้อ ไอ้ แพ็คหนึ่งนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2
สองขวด
2ได้ละ ซับเนี่ย
น้ำส้มได้แล้วน้ำเขียวได้แล้ว
แอนเป๊ปซี่ได้แล้ว
น้ำเหลืองได้แล้ว
ที่นี่เอาขวดน้อยว่าแบบนี้
พอละ
เป๊ปซี่นี่เอาตัวใหญ่ด้วยบ่
ไปเป๊ปซี่
ไม่ว่าจะแพ็กน้อยกันเนาะ
บ่เอาตัวใหญ่แหละยันว่าเพิ่นอยาก ตั้งอยากยัง
ไงผมจับไปแล้วเนาะ
ถอกใช้น้ำแข็งสู่กันกินนะเนาะ
โดย
ไปมักเสือขาดเครื่องนี่แล้วก่อน
มากว่า
รูปไล่รูปไล่อยู่นี่
ได้จะแก๊สหนึ่งเนาะ เออ ได้นี่เนาะ
152,000
ซื้อเบียร์
152,000
อันเจ้ามีเบียร์ฮันเกนบ่เป็นแก๊ส
มีเหรอ
แก๊สเท่าไหร่
แก้หนึ่ง315,000
อันนี้เพิ่นเอิ้นไข่เยี่ยวม้าบ่ไข่นะ
โอ้ยซื้อมาพวก
ไข่เค็มเด้อไข่เค็ม
ไก่เค็ม
ไข่เค็ม
เอายัดหนึ่ง
ไข่เยี่ยวม้าบ่มี
ไข่เค็มเนาะเดี๋ยว315,000แป๊บหนึ่งเด้อ
โดย มันเริ่มอยากหิวๆเลยเด้พอมันเนาะ เริ่มอยากหิวๆเข่าเลยเด้
เออแม่นอยู่ว่าตาย อยากได้เนาะ
มืออยากสั่นๆแล้วว่าซั่น
ในกล้องก็สั่นเลย จับกล้องมาเที่ยง
สิบ่ได้แน่บ่เนาะจักถุงจักห่อเนาะ
มาได้ว่า หาถามไข่เยี่ยวม้าเพิ่นว่าบ่มีมีแต่ไข่เค็มว่าซั่น
ไข่เค็ม เดี๋ยวเขาจะออกเลยนะ
ไข่เค็มนี่มันเค็มแห้งบ่เนาะ ไข่เค็มนี่เค็มแห้งบ่
บ่เข้มมันให้ดอก
บ่เค็มปานใดเนาะ
พอได้กินเนี่ย
แพ็คแน่ใดเนาะ
24,000 กีบ
โอ้เอาสองแพ็ค
เป็นยังไง มีในรายการ
มีน้ำ18แพ็ค น้ำอันแพ็คน้อย
อ๋อ น้ำ
ซี่ใหญ่
มิแฟนต้าเนาะ
เบิ่งเพิ่นนะ
มิรินดา
เบิ่งเพิ่นเนี่ย
มิรินดามัน
แฟนตามีแต่แพ็คเดียว
อ๋อมิรินดาแฟนต้าเนาะมันเดี๋ยวนะ
โบเด
แค่นึง เออพี่ให้เล่าในอยนะ ไฮเนเก้นน่ะแก้วหนึ่ง เขาเป็นยังไง
ราคาเงินเพิ่นหน้าจอให้รถเนาะ
เขา แปลก
แบบเป๊ะแล้วนะ
เอ้ล่ะเราปองยาวหรือปองสั้น
อ่าฮะ แล้วเอาปอง แล้วเอาปองสั่น
เราทำปอง
แฟนต้าน้ำแฟนต้าเขียวเนาะ
เป็นตาแดง
กับมิรินดาเนาะ
มิรินดาเขียวกับสุก
ทุกโต๊ะ 12ตุ๊กบ่
แม่
โดย มี12ตุ๊กแพ็คนะ
แฟนต้า กับมิรินดา
ระบบผลตรวจคือสิหนักอยู่เด้อผลตรวจรอบนี้ว่าซั่น
แป๊บหนึงนะ
โดยโดย
เออเบิดบ่เจ้า
โดย
ตัวนี้489,000จ้ะ
โดยนี่จะไล่แล้ว
จะอะไรได้จ้ะ
โดยโดย489,000
แฟนต้ากับมิรินดาราคาต่างกันนะ
โดย
น้ำแฟนต้า น้ำแฟนต้า93เนาะ กับโต มิรินดาแหละ26เนาะ ก่อน
1 2 3 4 9
หนึ่งสอง สามสี่ จะพอได้กินอยู่ไข่ใหม่ๆนะ
<laughs>
อ๋อ จ้ะขอบใจได้จ้ะขอบใจอะไรจ้ะ
โดยโดยอ่ะขอบใจเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรียบร้อยไม่รู้เวียด
สรุปผลตรวจ
เข้า
จับเรียบร้อยมัน
โอเคเบิดจำนี้เลย
ยังเข้าบ้านเนาะเข้าในห้านแม่มิกมีบ่นี่แต่เก่าในห้านเอ้ยน้อยนี่ แต่ว่าห้านในพูดเห็นอยู่ จำห้านอยู่ในเห็นอยู่เนาะ แต่ว่าจัดหนักอีกแล้วพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวต่อไปซื้อข้าวอีก พี่น้องเนาะเลาะหาห้านขายข้าวเดี๋ยวนี้นะบ่าวตานะเลาะอื่นไปทาง
จักสิมีร้านใดเนาะบัดนี้โอ้
ห้านเคยเอานั้นเราปิดมื้อนี้เนาะแต่ว่ามันบ่
ข่อยพุ่น ข่อยย้านเราไปเชียร์หน้าร้านอยู่บุญแข่งเรือพุ่นคือว่า
แม่ จักว่า
เนาะ
<laughs> เอามันฮอดแล้วเด้
เป็นจังได๋มื้อแข่งเรือสิไปอยู่บ่
อยากไปอยู่แต่คือเว้าหั่นแหละ
ไปอยู่
ไปอยู่เนาะบ่เคยไปจักเทื่อบ่จิตแต่เกิด คือว่าแล้วในกระเป๋า
ได้จัก ล้านหนึ่งเนาะพอดีงามถ้าว่า 500,000นี่สองคนผัวเมียนี่มันอยากวันๆอยู่
ล้านหนึ่งล้านห้าใครอยู่ 500,000 โอ้ โอ้ย
ได้จักล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งผู้500,000นะปีกายนี่กับผู้ 500,000ปีกายนี่กะ
บ่ได้ อัน
เบิด
ผู้ละล้านนะมันจะพอดีเนาะ
500,000 ผู้ 250,000 นะปีกายนี่
เดี๋ยวนี้มันของแพงนะ
เบิดบ่เบิดบ่จักแต่ว่าสำนักพอดีงาม
แม่
เ
ได้
บ่เคยไปจักเทื่อไป
จ้าคือเห็นอยู่ใช้
อ่า
บัดนี้ร้านขายข้าว
มันขายข้าวอ่อนบ่
บ้านแม่เฒ่าเจ้าบ่อันแถวใดกกสีคือได้
จักสมอยอยู่ข่อยคิดบ่
เพราะว่า
พูดแล้วกับทางเว เข้า
บ้านตานุ่มนะ
สมมสมพรพูดแล้วแม่น
แต่มันก็
คงสีใกล้บ่อนซื้อปูนพุ่นน่ะ
เวกับเฮือนตานุ่มก็มีเนาะ
อืม
แต่ว่าคือได้ยินแล้วจมว่าข้าวขอกข้าวแขก
แม่น
มันบ่คือแบบว่าเพิ่นสีข้าวขายโดยเฉพาะคือได้สิเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าบ่ทันมื้อนี้ก็มื้อหน้าพี่น้องเนาะเพราะว่าข้าวกินเรายังมีอยู่แต่ว่านี่ทาง แม่อ้อยเนาะแล้วก็แม่พันธุ์พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยาก ช่วย ซื้อข้าวให้นำเพื่อจังใดให้ พออยู่พอกินคู่คนสิมาขึ้นเฮือนนั่นแหละพี่น้องเนาะ
เออ
เงินซื้อน้ำซื้อหยัง ทุกอย่างมื้อนี้น่ะเป็นเงินของแม่อ้อยกับแม่พันธุ์ เพิ่นอยู่ทางออสเตรเลียบ่เนาะบ่ต้าก็เว้าออกเสียงบ่อยากเป็น
โดย ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียบ่เนาะ
<laughs> จักแม่นบ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs>
เพราะว่าคือว่าแล้วเฮาคนลาวเนาะ
เพิ่นจัดงานหยังไสเนาะบ่แม่นงานดองเนาะ
<laughs>
ว่าบ่
ลิ้นแข็ง จังว่าเด้อติงตองมาแล้วบาดมันหยังนอก
คันแบบมีเตียงมีหยังนี่จักดอกเนาะ
นี่ก็ บ่แม่นบ่ายบ่คือ
พูดได้บ่ตา
ว่าสั้นๆแล้วข้อยก็อยากเข้าเด้
บ่ายแล้วได้เนาะ
ใช่จะพอแล้วซั่นเนาะบ่ายโมงเลยหาแวะกินข้าวกินน้ำก่อนได้ซะบ่ได้นะ
บ่ายโมงแล้วพี่น้อง เฮ็ดแนวใดเนาะ
แล้วก็ทางสีเนาะสีอันทาไม้ บ่พอตานุ่มเราแชทมาบอกอยู่เนาะ ได้ซื้อเพิ่มพี่น้อง
<laughs> สีก็ได้เพิ่ม
สีได้เพิ่มแทนเนอร์ได้เพิ่ม
เออ โดย
มีเด้อมีรายการเพิ่มมื้อนี้นะเฮือนตานุ่มเรานี่มีสี แทนเนอร์เนาะแล้วก็กับพลอยโฟม มื้อต่อไปอาจจะเป็น ยานอกยาแนวเนาะเพราะว่ายังต้องมีเฮาติดกะโหลมต้องมี
โดยโดย
แล้วก็
โอ้แสดงว่ายังหลายอย่างอยู่เด้เนาะ
แม่นแล้วก็สีทาเด้บัดนี้สีทาให้มันเป็นคือกับสีเฮือนน่ะ
โดยภายนอกภายในเนาะ
บ่ต้าไปถามมาแล้วแม่นราคา 3,000 บาท
โดยป๊าดโธ่
คือว่า หนักอยู่เนาะ
หนักอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
3,000 บาท ขนาดถังน้อยได้ถังกลางนะ
โอ้โฮ
โตกลางนะ
บ่ได้เฮือนอยู่คือหมู่ดอกไผ <laughs> บ่ได้ดอกเนาะอยู่แต่นาเบิดปีเบิดชาติอะไร
<laughs> แล้วก็ บัดนี้รายการของแม่อ้อยบัดนี้เนาะแม่อ้อยกับแม่พันธุ์ มีน้ำส้มน้ำหวานพี่น้องเนาะแล้วก็น้ำดื่มแล้วก็ข้าวสาร แล้วก็สาด เพิ่นเอิ้นสาดพรมบ่หรือสาดน้ำมัน อันนั้นน่ะ
จังว่า
แต่ว่าสาดน้ำมัน บางคนก็ตกไปแปลนคือเฮาปูพื้นนั่นเนาะ
แม่นสาดน้ำมันตัวน่ะ
แต่นี่มันก็มึนๆกันจีนะ
สาดโฟมบ่จักเด้ยันเอิ้นสาดโฟม
เนาะ สาดโพมสาดอย่างนี้แหละ บ่าวนุ่มละมักสีผ้าเนาะหรือว่าสีเขียวแต่นุ่ม
โดย
ก็เลยจัดไปพี่น้องมันมีสองด้านมักสี
<laughs> เกี่ยวกับ
ฟ้าก็ฟ้ามักเขียวก็เขียว
ปีนเอาเนาะ
พี่น้องเพราะว่ากะโหลกสีแดงไงเด้ ไปเอาสีแดงมาเจ็ดมัน
แม่น
เข้ากันคักปะยังบัดเลยเนาะ
งำกันเบิดเลย
ลำอำลำเลยเนาะ
อย่ามันง่ำกันนะ
<laughs>
ทำกันจักตัวใดงามจักตัวใดขี้ร้ายเนาะ
แม่นๆอ้ายเนาะคือเว้าแหละพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่วันพุธ ออกพรรษาใด
โดย
บัดนี้ อันนี้เนาะ ได้ยินทางสามีว่ามื้ออื่นนี่ใส่บาตรได้แม่นบ่ มื้ออื่นเป็นมื้อใส่บาตรแม่นบ่หรือว่ายังบ่
แม่นว่า
หรือว่ามื้ออันบุญทรงเฮือบ่มื้อใส่บาตร
อ่ามันถูกบ่มันก็สิถูกมื้อเดียวกัน
ยังบ่ฮอดเด้
ฮะ ยังบ่
อยู่เนาะ
เอาทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าพัง
น่าสิเป็นอัน วันพฤหัสใส่บาตร
เพราะว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าถามมันเมียสะก่อนเนาะเพราะว่าได้ยินเขาเจ้าว่ามื้ออื่นว่าซั่นน่ะนะขึ้นแต่ใส่บาตร แต่แม่
จักแล้วเนาะ
นลง
ก็ไปนั่นซื่อ
ไปสวรรค์ นะ
โอ้อยากไปนำเด้เนาะ
ถ้าว่าบ่ได้ ขึ้นมาทางบ้านตะนมก็แม่น เป็นวันพฤหัสสิได้ขึ้นมาอีกบัดนี้นะ เพราะว่าขึ้นเฮือนแล้วนี่วันศุกร์เนาะยังทันอยู่พี่น้อง
โดย
เพราะว่า คือว่าแหละทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็ เบิ่งเวียกเจ้าของนำเนาะ แต่ว่าเรื่องข้าวเรื่องหยังนะโอ้ยทันแน่นอนเนาะตัวข้าวนั่นเพราะว่าข้าวกินแล้วยังมีอยู่ดอก
คันว่านี่เราก็แล่นมาให้เลาก่อนจั่งอันนี้ก็ได้อยู่คันว่ามันย้านบ่ทันอีหลีก็เนาะ
ได้
มันโอ้ยมีทางออกเสมอพี่น้องเอ้ย
ได้ ยากดอกแต่นมเพิ่นซื้อรถจักรให้แล้วไปแก้เอาเด้อเข้าอีก64นะโอ้ยง่ายกันยัง <laughs> ไวปานหยัง ใกล้ๆนั่นกับเพื่อนเราซำบ่มีอีหลีก็ได้
เนาะ โชคหาเอาแล้วเฮ้ย
มันง่ายก่อนนะ
แต่ว่าโอนช่วงเอื้อยเนาะโอ้ยคิดยากอยู่ข้อยอยากไปอยู่นะ
ก็
คือเว้าแหละมันหยังก็ได้เนาะ
แต่ว่าอุกอ้างอ้าวหลายก็ถามจานเบียร์เด้เพิ่นเอาก็โทรฟวด
ข้อยก็อยากไปคือกันเนาะบ่เคยเห็นข้อย
เคยเห็น
บ่เคยเห็น <laughs> บ่เคยไป
เคยไปแต่ว่าบ่ได้สู่เสียเฮือจักเฮืออยู่สิใด
แม่นๆๆเคยไปแต่ว่าบ่
คนเต็มตึงอยู่
นี่
บ่รู้ฮอดว่าเขาเฮ็ดอยู่ไสเขาตั้งอยู่ไสซ้ำนะ
เอ้ารถตีกันบาดนี่
เออ
บ่รถตีกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยอ่างย่างอยู่ เอาเนาะกี้ว่าสิถ่า ถ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันตอนซื้อข้าวนำนะแต่ว่าข้าวนะ50กิโลน่ะแม่น 750,000 เนาะถือว่าฮู้แล้วราคาข้าวนะ มีแต่ว่าถ้าไปพ้อทางหน้าก็แม่นเอาพี่น้องเนาะ จังใดก็ถ้าชมคลิปต่อไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ถ่ายบรรยากาศตอนซื้อเครื่องให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันหรือว่าทางแม่อ้อยกับแม่พันธุ์เนาะอยู่ทางออสเตรเลียเนาะถ้าว่าตาว่าผิดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่าขอบมกขอบใจทางแม่อ้อยแม่พันธุ์เนาะพุ่นละไปฮอดเฮือนบ่าวนุ่มสาวต้าแล้วจัง ว่ากันอีกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือจะได้จบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบ
โดยสบาย
สบายด
าย
บ๊ายบาย
ี